สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ เดอะเมคานะครับ วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพหน้าจอนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะมาโปรโมท channel นะครับ SKT TV นะครับ ถ้าใครอยากดูเขาก็แต่ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ เพราะว่าผมกะว่าจะมาโปรโมทให้พี่เขานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีโอกาสสักทีนะครับ วันนี้ว่างก็เลยมาโปรโมทให้นะครับ กับช่อง SKT TV นะครับ ก็เป็นแนวแคสเกมบน PC นะครับ หรือบนคอมนั่นเองนะครับ แคสเกม Untern terraria Minecraft อะไรนานานะครับ ก็ถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ของผมเลยนะครับ อย่าลืมไปกดให้มากๆล่ะ บ๊ายบาย
ไปเล่นปะ